ผมว่าข้าวเจ้าจะต้องทำหมันแล้วล่ะครับทุกคน อะไรลูกอะไรอะไรมึงอย่าเรียกกูลุงเก่งเด้มึงสิมาจิ้มกูบ่แม่ดูแม่แม่มันอาการหนักมากเลยแม่มันข่มขืนหมอนนะแม่แม่ลองถือหมอนออกไปที่หลังมันสิแลนน้ำหมอนเลยเดี๋ยวทุกคนเราจะให้ยายถือหมอนออกไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนข้าวเจ้าหวงนั่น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 หุยหุยมันหวงหมอนน่ะมันโมเมนเมียได้นั่นนั่นนั่นยายยายอุ้ยมันหวงหมอนนะอุ้ยอุ้ยนั่นมันเอาอีกแล้วทุกคนคือน้องอ่ะมีอาการติดสัดนะครับแล้วน้องก็มีการข่มขืนหมอนนะทุกคนดูนี่น้องไม่สนใจอีสากับอีสวยเลยเพราะว่ากลิ่นมันเปลี่ยนไปมันทำหมันนะดูดิมันหวงหมอนนะยายนี่มันขโมยหมอนยายมานี่แล้วหนูจะไปขึ้นไปบนเตียงแม่แม่มันจะเลอะเตียงมันจะเลอะเตียงแม่มันจะเลอะเตียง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 เอาหมอนออกมาเอาหมอนออกมาเอาหมอนออกมายายกะยานยายกะยานยายยายเอาหมอนออกมายายอู้ยายกลัวมากทุกคนตอนนี้ข้าวเจ้ามันหวงหมอนมากอะทุกคนมันหวงหมอนมากนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ยตอนนี้น้องไม่ให้หมอนเลยนะครับน้องจะจิ้มดูดิดิดิมันคิดว่าเป็นเมียมันยายก็บ่ขึ้นโซฟาเพราะว่าน้ำมันสีเฮียใส่หมอนเอ้ยน้ำมันเฮียใส่โซฟาน้องคือตอนนี้อาการหนักค่อนข้างจะหนักแล้วน้องไม่ได้สนใจข้าวสวยน้องไม่ได้สนใจข้าวสวยน้องไม่ได้สนใจข้าวสากเลยเพราะว่าทำหมันหมดแล้วมันหวงบอกแม่แม่เอาแม่แม่ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ออกมาทางนี้แม่ออกมาทางนี้ดูดิดูน้องเนี่ยน้องมีอาการแบบนี้หนักทุกคนวันนี้หนักเลยครับวันนี้คือหนักเลยแต่ว่าน้องยังไม่ได้ทำหมันตัวเดียวนะครับส่วนข้าวสากกับข้าวสวยทำหมันไปหมดแล้วแล้วดูนี่น้องมีอาการติดสัดหนักมากครับแล้วน้องน่าจะหน้ามืดแหละข่มขืนหมอนแบบนี้ทุกคนมันต้องทำหมันแล้วข้าวเจ้าน่ะแล้วเอาหมอนออกไม่ได้นะเดี๋ยวยายให้ยายโชว์อีกรอบหนึ่งยายเอาหมอนออกแล้วน้องเขาติดหมอนมากแล้วเขาไม่ให้หมอนคืนเลยอ่ะมันเป็นหมอนโซฟาลูกยายเอาไปซักให้ยายไปซักให้ยายไปซักให้ให้ยายไปซักให้ลูกให้ยายไปซักให้เนี่ยมันหวงมากเลยนั่นน่ะนั่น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 มันบ่ให้ยายมันบ่ให้มันบ่ให้นะมันหวงหมอนนั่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 นมันหวงหมอนแล้วมันสิคืนนั่นนั่นนั่นมันหวงหมอนมันหวงหมอนจริงๆทุกคนดูดิมันน้องดึงน้องดึงน้องดึงไว้น้องไม่ให้น้องไม่ให้น้องไม่ให้ <laughs> มันหาเรื่องได้แม่แม่มันพร้อมไฟมากเลย
มันเป็นอย่างว่ายายไม่ได้นะข้าเจ้าไม่ผิดปกติได้เด็กยายเลยยายข้าสวยนอนอยู่มันกับบ่สนใจสวยนะยายข้าสากกับบ่สนใจข้าจากกับยาย
กูข้าวเจ้าค่อนข้างหนักเลยครับทุกคนอย่างที่เห็นนะฮะเพราะว่าตอนนี้แบงค์ยังไม่ยอมให้ข้าวเจ้าทำหมันนะครับ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมอีสากเบิ่งอีสากมันเลียวเบิ่งข้าวเจ้า
มันเป็นอย่างว่ายายมันผิดปกติได้ดิบักอันนี้มันผิดปกติมันผิดปกตินะยายไม่ได้ยายแล้วยายนะไม่ได้จะยิงแล้วนะบักข้าเจ้านะยายมันกัดหมอนนะยายมันเป็นอย่างนะยายผีซอมบี้เขามันมายายไอ้สวยกับง่องคือกันนี่โอ้ยมันเป็นอย่างมันนั่งเบียดสาก ยาย
ทุกตัวงงเลยอะทุกคนอันนี้คือทุกตัวงงไปหมดเลยอะเนี่ย
หมอนยายขาดหมดแล้วด้วย
ติดสัตว์หนักขนาดนี้อี
สวยสวยสวยกะงง สวยกะงงนะ
อุ้ยปากสั่นเลยบ่ อุ้ยทุกคนปากสั่นเลยยายบอกว่าปากสั่นเลยดูสิ ดูดิเอาตีสัตว์มันต้องกัดของบอกว่า นี่แม่ ยายเหลือตุนลูกกูแล้ว
สากกะนอนอ้อยปะนี่มันก็บ่สนใจ
<laughs> เขาบ่เอามึงมึงเป็นหมันแล้วเขาบ่เอามึงแล้ว อ้าวยายดูยายดูยายดูยาย
สากเป็นมันแล้วนะไอ้ข้าวเจ้ามันไม่สนใจสากดอก
เจ้าเอ้ยนี่ลูกอ่ะเจ้า
โอ้ยยายยองน่าเกลียดมากเลย
หมอนยายขาดหมดแล้วแม่
นอนทางให้ปะนี่มันยังบ่สนใจอยู่ฮะปะนี่
<laughs> มันบ่สนใจน้องดอกแม่เอยอีสากมันเลี้ยงมาแต่น้อยแล้วก็อีสากเป็นมันแล้วพ่อ
เจ้า
ดูสิทุกคน หมอนพังหมดแล้วไป พอแล้ว
สนใจสากสนใจสวยนี่เป็นหยังนี่สนใจกูเนี่ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วได้กูได้แท้กูได้แท้
อีสวยกับบ่เอาบ่นี่อู้สนจะอู้ส่งไปเอาหมอนคืนข้าวเจ้าก่อนไม่เอาลูกไม่เอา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 โอ้ข้าวเจ้าโอเอมามามาข้าวเจ้ามาเอาหมอนคืนเร็วข้าวเจ้ามาเอาหมอนคืนเจ้าเอาหมอนครับลูกเจ้าเก่งแกล้งเล่นเฉยๆเจ้าเอาเจ้าเอาหมอนคืนเร็ว เอาหมอนคืนลูกเอาหมอนคืนเอาหมอนคืนเอาหมอนคืนโอ้ใจเย็นเดี๋ยวก็หายนะเดี๋ยวก็หายพ่อแบงก์ก็เคยเป็นเหมือนลูกเลยแหละไอ้แบงก์ก็หายลูกไอ้แบงก์ก็หายไอ้แบงก์ก็หาย
ว้ายเป็นหมอนเปียกไปเลยว่าสวยเลยขี้เดียดเนี่ย
เอาอีช่วยขาบักขามากินนี่เนาะ อีทื่นมึงเอ้ยอีอ้วน เดี๋ยวก็หายนะครับ พ่อแบงค์เคยผ่านจุดนี้มาก่อนพ่อแบงค์ยังหายได้เลยลูก <laughs> โอเคเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายนะหายยังหายยัง ชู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  ชูชูมันเราเป็นตายูมันเราเป็นตายู